มาแล้วนะครับ ไฟท้าย Hilux Champ นะครับ 2024 นะครับ นี่มีสองสีให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นดำใสนะครับ ตัวนี้เป็นสี สโม๊ค นะครับ ปลั๊กตรงรุ่น เสียบแทนตัวเก่าได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวมาลองไฟให้ดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบรกครับผม ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วไฟถอยครับ เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับ นี่หรี่ครับผม ไฟเบรกครับ ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ไฟถอยนะครับ โอเค สนใจก็กดตะกร้าได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ